สวัสดีครับผมสวัสดีเด้อครับเนาะสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับ มื้อนี้แหมโอ้ยนอนเลขก็ได้นะครับเนาะ หลุดจัดปัดหลุดคักหลุดเนี่ยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแฟนฮานอยวันนี้นะครับก็เรามาดูผลเลยนะครับสำหรับผลฮานอยพิเศษนะครับที่ออกรอบ 17 นาฬิกานะครับ15 นาทีนะครับในวันนี้ก็ออก 265 นะครับ96ธรรมดานะครับออก 66401 นะครับแล้วก็ VIP นะครับออก 21354 นะครับ หลุดหมดเลยนะครับไม่มีตัวไหนเข้าเลยอุตส่าห์นะครับโชคดีจากหวยลาวแล้วนะครับ ก็มาพ่ายแพ้นะครับ ของหวยฮานอยวันนี้นะครับนี่เลยครับก็จะมีเข้านะครับมีหลุดปะปนกันไปนะครับสำหรับหวยลาวนะครับหวยลาวก็ได้ดูกันนะครับในวัน พุธนี่แหละนะครับน่าจะตอนเย็นๆนะครับดึกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวในหวยลาววันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะนิดหนึ่งนะครับสำหรับหวยลาวนะครับยังไงก็รอติดตามดูนะครับแต่ละคลิปนะครับที่ผมจัดทำขึ้นนะครับพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องนะครับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะกลับไปเปลี่ยนบรรยากาศเดิมแล้วนะครับจะกลับแล้วนะครับขับรถกลับอีกแล้วนะครับ400-500 โลนะครับ กลับไปพักวันหนึ่งนะครับขับกลับมาอีกนะครับ600 โลนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับช่วงนี้นะครับ ดวงนี่แม่นจริงๆนะครับบอกว่าช่วงนี้นะครับจะเดินทางไปบ่อยนะครับก็ นั่นแหละครับเนาะนะครับยังไงใครเดินทางไปไหนนะครับยังไงก็นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเนาะขับรถนะครับก็ ระมัดระวังนะครับเนาะนะครับเราต้องระวังดีๆนะครับ ก็นี่แหละครับ สู้ต่อไปนะครับ นะครับที่แรกว่าจะไปหาแนวทางไกลๆหน่อยไม่ได้ไปเลยนะครับก็พอดีติดธุระเร่งด่วนนะครับก็เลยยกเลิกนะครับที่จะไปหาแนวทางเนาะจากสถานที่ต่างๆนะครับก็เลยไปได้แค่เท่าที่ไปนะครับเขาเหมือนเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็ เลขธูปนะครับเนาะที่บ้านร้างนะครับ นะครับก็ไปออกหวย ฮานอยเนาะนะครับไปออกหวยฮานอยนะครับที่เลขธูปเมื่อวานนะครับเลขธูปก็ชัดแจ๋วเลยนะครับ3ตัวนะครับยังไงก็รอติดตามดูกันก็ได้นะครับสำหรับที่หวยไทยเนาะในงวดวันที่1นะครับพฤ พฤศอะไรนะเมื่อ1 ธันวาคมนะครับซึ่งผมก็ไปจัดมาแล้วนะครับ3ตัวตรงๆไปจัดมาแล้วนะครับซื้อสลากกินแบ่งไว้รอแล้วนะครับซื้อนะครับแค่นั้นพอนะครับเนาะนะครับคนจะถูกไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกนะครับเนาะนะสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยนะครับชุดรวมนะครับ ขอแก้ตัวหน่อยเถอะนะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับหลุดคักหลุดแน่นะครับซึ่งวันนี้ขอแก้คืนขอเอาคืนนะครับวันนี้จะเป็นในเด่น4นะครับเด่น4ยก3เด่น4นะครับแล้วก็เด่น5นะครับ ซึ่งเน้นลูดฟันตัวเดียว นะครับรูดฟันตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเด่น4นะครับรูด4ไปเลยตัวเดียวนะครับเน้นๆไปเลยผมคิดว่า4จะต้องมานะครับในงวดวันที่25นี้นะครับ ตัวเจาะนะครับก็จะเป็น47 48 40แล้วก็49นะครับ57 58 50แล้วก็59นะครับ8คู่นะครับที่ให้เน้นนะครับตัวกันก็จะเป็น45นะครับแล้วก็53นะครับเนาะ นะครับกลับมาบ้านก็ได้ออกกำลังกายนะครับยกถุงข้าวไม่กี่ถุงนะครับเจ็บกล้ามแขนเมิดนะครับเนาะไม่ได้ยกนานแล้วนะครับเนาะร่างกายบอบบางๆอย่างผมนี่ไปยกถุงข้าวนี่ไม่ไหวเลยนะครับเนาะไม่แต่ก่อนก็ยกอยู่นะครับพอมันไม่ค่อยได้ยกแล้วมันก็ได้จับแต่ปากกาทุกวันนี้นะครับก็เลยเป็น ยกไม่กี่ถุงแล้วครับมันเป็นปวดข้ามแขนหน่อยนะครับเนาะ นะครับก็ต้องขี่รถอีกนะครับ3ตัวนะครับก็จะเป็น748 349 853นะครับผมนี่แหละครับก็จะเป็นแนวทางนะครับฮานอยในชุดรวมนะครับจะจับเฉพาะปกตินะครับหรือพิเศษหรือ VIP ก็ได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับขอแก้ตัวหน่อยนะครับเมื่อวานนี้หลุดไปเยอะเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้นะครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วหนาวแล้วหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะจะธันวาแล้วนะครับยังไม่หนาวเลยนะครับซึ่งกลับมาต่างจังหวัดนี้ยังไม่เห็นตอนไหนหนาวเลยนะครับก็ร้อนนะครับปกตินี่กลางวันร้อนนะครับกลางคืนก็จะร้อนนะครับกลางคืนก็จะหนาวนะครับอันนี้ กลางวันร้อนนะครับกลางคืนก็ยังร้อนอีกนะครับก็ยังมีลมหน่อยนึงนะครับที่เมื่อวานนะครับที่ผมไปหานะครับที่บ้านล้างเนาะ นะครับเมื่อวานนี้ก็ลมเลยนะครับเนาะถ้าใครได้ดูนะครับก็ผมน่าจะลงคลิปแล้วนะครับ น่าจะลงแล้วนะครับเพราะว่าตั้งเวลาแล้วนะครับก็น่าจะได้ดูกันแล้วเนาะไปดูกันได้นะครับที่ช่องหวยเด็ดจัดไปเนาะสำหรับเลขธูปนะครับที่บ้านร้างนะครับผมว่าวันนี้แหละนะครับมีเฮแน่นอนนะครับยังไงก็ไปติดตามดูกันได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับวันที่25นะครับในชุดรวมนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ไปพบกับบรรยากาศเดิมๆนะครับเนาะวันหนึ่งนั่นเลยครับเนาะกับวันหนึ่งก็เดินทางอีกแล้วนะครับก็ นั่นแหละครับใครที่ทำงานอยู่นะครับก็สู้ๆนะครับเนาะ นะครับถ้ากำลังใจยังดีอยู่นะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับหากวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องนะครับกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ